นี่คือคนสองประเภทที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอในความสัมพันธ์ คุณต้องระวังนั่นก็คือ Angels เทวดา หรือพระเอก Demons ปีศาจร้าย หรือคนที่ดุร้าย สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องผู้ชาย ถ้าคุณต้องการจะปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวเพียงติดต่อมาในไลน์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือมาเจอตัวนะครับ และนี่เป็นภาพในไลฟ์นะฮะ ซึ่งเรานำ topic นี้ขึ้นมาพูด แล้วมันน่าสนใจมาก นั่นก็คือ Angels หรือว่า Demon มันเป็นเรื่องของคนที่เราต้องเจอในความรัก คนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดในความรัก
ครับ
ซึ่งคนแบบนี้มันมีทั้งคนที่เราเรียกว่า Angels หรือเป็นพระเอกเทพบุตร หรือเป็นนางฟ้าก็ตาม
อืม
หรือ Demons คือคนที่มีความเป็นปีศาจร้ายมีความเป็นคนที่ก้าวร้าว
ครับ
หรือคนที่แบบแย่อยู่
อืม อา
คนทั้งสองประเภทนี้สามารถเข้ามาทำร้ายเราได้แบบอย่างสมมุติว่าในเรื่องของ Demons คือคนที่เป็นปีศาจร้ายเนี่ยมันคงไม่ต้องอธิบายนะปีศาจร้ายมีอะไรบ้าง พวกที่มาแล้วหาย พวกที่ใช้ความรุนแรง
ใช่
พวกที่ตอนแรกดีแต่ตอนหลังทำเป็นเหมือนกับเราไม่มีคุณค่า คือที่ผมอธิบายไปในเรื่องของ Love Bomb คือเข้ามาจัดเต็มแล้วอยู่ๆแม่งหายไปเลย อันเนี้ยผมเรียกว่าเป็นปีศาจร้าย จริงๆผมไม่ได้เรียกหรอกผู้หญิงหลายๆคนเรียก แต่ผมแค่อยากมาฝากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดเหตุการณ์ประเภทนี้ขึ้นเนี่ยช่วยกรุณาอย่าไปให้เครดิตกับคนเหล่านี้เยอะ เพราะเนื่องจากเมื่อเราไปอนุญาตให้เขาทำให้เราเจ็บปวดในระดับเยอะแล้วเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยไปให้เครดิตกับคนเหล่านี้ว่าเขาเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเรา
อืม
จริงๆแล้วเขาก็แค่ผู้ชายคนธรรมดาคนหนึ่งแหละฮะคราวนี้เมื่อเราให้เครดิตเขาเยอะเนี่ยแล้วเราไปบอกว่าผู้ชายคนนี้อย่างนั้นเลวอย่างนั้นเป็นปีศาจร้ายเป็นชั่วร้ายอะไรเงี้ยมันจะฝังอยู่ในใจอยู่ แล้วมันจะเป็นเหมือนกับพฤติกรรมและความคิดที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกแล้วเราจะจำและความจำแบบเนี้ยหรือความคิดแบบเนี้ยที่เราไปให้เครดิตเขาขนาดเนี้ยมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของอยู่ในอนาคต อันเนี้ยมันไม่รุนแรงเท่ากับคนประเภทที่ผมใช้คำว่า angels หรือแบบพระเอกคนเหล่านี้คือคนที่ดีในความรู้สึกเราดูแลมีความรับผิดชอบเอาใจใส่อาจจะหน้าตาดีด้วยการพูดจานี่รื่นหูไปหมดเลย
ครับ
แต่พอถึงวันหนึ่งที่มันสมควรแก่เวลาแล้วเนี่ยที่จะ commit หรืออะไรก็ตามเขามักจะบอกเขาไม่พร้อมเขารู้นะว่าเขารักเราเขารู้เขาอยากทุ่มเทแต่เขาทำไม่ได้
อืม อื
เขายังไม่พร้อมเจ็บไหม
ม เจ็บ
เจ็บมากพอเจ็บเสร็จผู้หญิงก็มานั่งเพ้อถึงวันที่มันมีความสุขมีความทรงจำดีๆแต่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าเขากำลังให้โอกาสที่ดีหลุดมือไปผมอยากจะทำให้สุภาพสตรีทุกคนที่ได้ดูไลฟ์ในวันนี้นะฮะตาสว่างว่าแท้จริงแล้วคนสองประเภทนี้เป็นคนประเภทเดียวกันแต่วิธีการที่จะหาทางออกจากความสัมพันธ์ใช้ไม่เหมือนกันเท่านั้นมันคือการหาทางออกจากความสัมพันธ์ประเภทแรกคือไม่อยากมีความสัมพันธ์รู้ว่าไปไม่รอดเลยหายบ้างเลยทำสิ่งที่ผู้หญิงรู้สึกว่าเจ็บปวดแต่ประเภทที่2คือรู้ว่าไปกันไม่รอดรู้ว่าตัวเองไม่อยากมีความสัมพันธ์จริงจังแต่อยากออกแบบฮีโร่อยากออกแล้วยังอยากเป็นพระเอกต่อเข้าใจไหม
อืม ครับ อา ครับ
คือออกนะผมรักคุณทุกอย่างแต่ผมทำไม่ได้ผมไปไม่ได้จริงๆแต่ผมไม่สามารถรักคุณได้แล้ว
อืม
เราคงจะมีบุญอยู่แค่นี้อะไรเงี้ยสรุปแล้วแม่งสองประเภทก็เป็นประเภทเดียวกันที่หาทางออกนั่นเองวิธีคิดก็คือคนที่รู้สึกว่าเป็นปีศาจร้ายจากนรกเนี่ยได้ดึงมันขึ้นมาบนโลกใบนี้คนที่คุณคิดว่าเป็นเทวดาเป็นสวรรค์เป็นฮีโร่เนี่ยดึงมาลงมาบนโลกมนุษย์แล้วมองอนาคตจากพฤติกรรมจริงๆของเขาอย่าให้คำหวานอย่าให้เวลาที่เราคบกันเป็นเวลานานเป็นตัวตัดสินว่าเขาคือคนที่ใช่อาจารย์ของผมซึ่งผมก็ได้นำบทความนี้จากผู้ชายท่านนี้มาแชร์ให้คุณฟังในวันนี้นั่นคือคุณแมทธิวฮัสซี่บอกไว้เลยนะฮะว่าการที่เราจะเสียใจกับใครบางคนเราควรเสียใจกับคนที่เราเชื่อว่าเขาคือ
อา ครับ อืม
the one คือคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆคนที่จะอยู่กับเราไปจนแก่จนเฒ่าคนที่เราสามารถพึ่งพาหรือฝากชีวิตได้ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ใช่แล้วซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ทุกคนมนุษย์ไม่มีทางเหมือนเดิมตลอดเวลาแต่พอวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปแปลว่ามันไม่ใช่แล้วพอมันไม่ใช่แล้วเราควรจะร้องไห้หรือเปล่าจิ๊บเชื่อทุกคนเซ็งนะแต่บางทีการร้องไห้มันควรจะร้องไห้กับคนที่เราเชื่อว่าเป็น the one นะเขาไม่เป็นแล้วฟังแบบนี้อาจจะโอ้ยโค้ชก็มันเสียใจทำไงได้ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพแล้วกันหลายๆคนผมเชื่อว่าความรู้สึกและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตนะคือวันนี้คุณพ่อคุณแม่ของคุณเสียใจว่าทำไมคุณไม่น่ารักเหมือนเดิมแล้วเราก็รักพ่อรักแม่นะแต่เราไม่สามารถเป็นแบบเดิมได้แล้วแล้วท่านก็ยังคิดว่าเราเป็นคนน่ารักแบบวันนั้นเสมอถามพ่อแม่ทุกคนดิเรายังทำไม่ได้เลยแล้วอีท่าไหนกับความรักมันจะยั่งยืนได้อะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกที่จะเสียใจควรจะเลือกเสียใจกับคนที่เราเชื่อว่าเป็น
อืม
the one ยกตัวอย่างเช่นคบกันดีทุกอย่าง perfect แล้วเขาต้องจากโลกนี้ไปด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่างนั่นแหละควรเสียน้ำตาได้แต่ถ้าคนเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาช่วย save เวลาของชีวิตตัวเองออกมาแล้วก็มาสร้างชีวิตของตัวเองใหม่ปาดน้ำตาซะแล้วก็เดินต่อจิ๊บมองว่ามันควรจะคิดแบบนี้เนาะ
อืม
เมื่ออะไรก็ตามที่มันเกิดแล้วนะฮะเหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติคราวนี้ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้คุณต้องยอมรับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเรามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของความรักหรือความสัมพันธ์คุณต้องแก้ให้ได้ซะก่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องแก้ที่ตัวเราก่อนเพราะเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ 100% สำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการเรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นผู้หญิงประเภทที่ผมเรียกว่า Miss Boss ผมมีคอร์สดีๆที่จะไขข้อข้องใจบอกทุกวิธีที่จะทำให้เราคิดใหม่ในการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้เพียงติดต่อมาทางทีมโค้ชของผมในไลน์นี้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมนะฮะผมเข้าใจสามารถสอบถามนะครับคำถามเบื้องต้นมาทางไลน์นี้ได้เราให้คำปรึกษาฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแค่อยากจะบอกกับสุภาพสตรีทุกคนว่าถ้าคุณมีปัญหากับผู้ชายไม่ต้องห่วงเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผมเก็ตป่ะ